โอเคนะจะมาสอนโหลด
ก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับทรงเยี่ยมหน่วยแพทย์พระราชทานที่ให้บริการทันตกรรมและโรคทั่วไป
โหลดตัว ตัวอัดให้เราไปโหลด ซี เอส เอช ในนี้มา
ส่วนใหญ่เป็นโรคระบบกล้ามเนื้อและกระดูก โดยทรงรับผู้ป่วยเนื้องอกข้างจมูกด้านขวา
แต่โหลดมาแล้ว
สมองพิการแต่กำเนิดพัฒนาการช้า
นี่ซี เอส เอชแต่ผมของผมโหลดไม่ได้
เส้นเลือดหัวใจเกิน ไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์สี่ราย
อ่ะ
และทรงเยี่ยมราษฎรบ้านศพปืนที่มาเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ
ให้เราเข้าไปซี เอสเอช ที่เราโหลดมา
ซึ่งอพยพมาจากบ้านน้ำเมฆบ้านน้ำปูดสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวเมื่อร้อยปีที่ผ่านมา
แล้วก็กดล็อกอิน อินนะครับ นี้ พิมพ์ตามผม ข้างบนให้พิมพ์ตามผมนะครับ
ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม อาศัยประปาภูเขาและกรมชลประทานได้ก่อสร้างฝายเพิ่มเติม
เอ้ย
ทำให้มีน้ำสำหรับอุปโภคบริโภคและทำการเกษตร ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ทรงเปิดชมรมและศูนย์เพื่อนใจ To be Number One ในสถานศึกษาที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์
แล้วก็พิมพ์ว่าหนึ่งเจ็ด
วันนี้เวลา สิบเก้านาฬิกา ทูลกระหม่อมหญิงยาสิริวัฒนาพรรณวดี
สองสามเก้าศูนย์ศูนย์ ข้างล่างก็ตามพิมพ์ผม
เสด็จไปยังโรงเรียนประจวบวิทยาลัย จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ทรงเปิดชมรมและศูนย์เพื่อนใจ
แล้วก็กดล็อกอินอีกที
To be Number One ของโรงเรียนประจวบวิทยาลัย
ต้องกดนะ
และวิทยาลัยเทคนิคประจวบคีรีขันธ์
กดมันไม่ได้นะ
ที่จัดตั้งขึ้นด้วยความร่วมมือของคณะครูนักเรียน ภาครัฐ ภาคเอกชน ประชาชน โดยนำหลักการดำเนินงานโครงการ To be Number One มาเป็นแนวทางในการจัดกิจกรรมป้องกันและแก้ไขปัญหา
อ่ะ หนึ่งเจ็ด
ส่วนวิทยาลัยเทคนิคประจวบคีรีขันธ์ได้ดำเนินงานชมรม
สอง แปด สาม
To be Number One เมื่อปีการศึกษา
เก้าศูนย์ศูนย์
สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มีการจัดกิจกรรมในรูปแบบต่างๆ ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง อาทิ โครงการฝึกจิตอาสาลดปัญหายาเสพติด
อีกแล้ว
โครงการปรับลดพฤติกรรมเสี่ยงมั่วเพศติดเอดส์และลองยา รวมทั้งเป็นแกนนำพัฒนาเครือข่ายชมรม To be Number One ในสถานประกอบการ และในหน่วยงานอื่นๆ ในการนี้ได้ทอดพระเนตรการจัดกิจกรรมภายในศูนย์เพื่อนใจ To be Number One ของโรงเรียนประจวบวิทยาลัย และวิทยาลัยเทคนิคประจวบคีรีขันธ์
ให้เราเข้าไป ซีเอสเอช
ตลอดจนการดำเนินงานโครงการ To be Number One ของสถานศึกษา ชุมชนและสถานประกอบการ ในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
กด
พระราชทานพระวโรกาสให้สมาชิกโครงการใครติดยายกมือขึ้น
ล็อกอินเหมือนเดิม เดี๋ยวผมจะสมัครใหม่
จากกองบินห้าเฝ้า
มันจะมีสองอันเหมือนเดิม
เพื่อรับพระราชทานคำแนะนำและกำลังใจ
ใช่ไหม
เพื่อกลับไปเป็นคนดีของสังคม
แต่อันนี้
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสทรงประกอบพิธีบวงสรวงเนื่องในเทศกาลตรุษจีน
เจ็ดแปด
วันนี้เวลา สิบนาฬิกาสี่สิบสามนาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสเสด็จลงณบริเวณหอพระหน้าพระตำหนักวังเทเวศร์ทรงประกอบพิธีบวงสรวงเนื่องในเทศกาลตรุษจีนประจำปี
เก้า แล้วกันนะ คัด
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นการส่วนพระองค์ ในการนี้ทรงจุดธูปเทียนและทรงคล้องพวงมาลัยสักการะศาลพระภูมิเจ้าที่และทรงจุดธูปเทียนสักการะฟ้าดินและเทพยดา
หนึ่ งเจ็ด สอง แปด สาม เก้าศูนย์ศูนย์ แล้วมันก็จะมีสองอันแบบนี้ให้คุณกด
เสร็จแล้วเสด็จไปยังโต๊ะเครื่องบวงสรวง
ล็อกอินเหมือนเดิมแต่ผมต้องสมัครมาอันนี้ใหม่
ทรงจุดเทียนทอง เทียนเงิน และทรงจุดธูปหางปักที่เครื่องสังเวย แล้วทรงเผากระดาษเงินกระดาษทอง ทรงอุทิศถวายแด่บรรพบุรุษผู้ล่วงลับ เพื่อแสดงความกตัญญูกตเวที
เอาครับ
ตรุษจีนเป็นเทศกาลที่สำคัญของชาวจีนเพราะถือว่าเป็นวันขึ้นปีใหม่ตามปฏิทินจีน
เอาครับ
เป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาช้านาน ในประเทศไทยชาวไทยเชื้อสายจีนจะถือปฏิบัติสามวันคือวันจ่ายวันไหว้และวันเที่ยว
เอาครับ
โดยวันจ่ายจะเป็นวันเตรียมสิ่งของเครื่องเซ่นไหว้ต่างๆ ส่วนวันไหว้ถือเป็นวันสิ้นปี จะเป็นการไหว้เทพเจ้าไหว้บรรพบุรุษผู้ล่วงลับ เพื่อแสดงความกตัญญูกตเวที จะมีการเผากระดาษเงินกระดาษทองเพื่ออุทิศให้บรรพบุรุษผู้ล่วงลับ รวมทั้งมีการอัญเชิญเทพเจ้ามารับเครื่องเซ่นไหว้และจุดประทัดขับไล่สิ่งชั่วร้ายต่างๆ เพื่อความเป็นสิริมงคลให้แก่ครอบครัว
วิ
และจะเป็นวันที่ครอบครัวหรือวงตระกูล
ริ ยะ
รวมตัวกันได้มากที่สุด
วุ
สำหรับวันเที่ยวหรือวันขึ้นปีใหม่
ติ
ชาวไทยเชื้อสายจีนจะมีการไปขอพรจากผู้ใหญ่หรือผู้ที่เคารพนับถือ
ขออีกครับ
องคมนตรีเป็นประธานเปิดตัวหนังสือชุดพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกับคณะองคมนตรีสามภาษา ที่ศูนย์การค้าสยามพารากอนวันนี้นายธานินทร์ไกรวิเชียรองคมนตรี เป็นประธานเปิดตัวหนังสือชุดพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกับคณะองคมนตรีสามภาษา
อัพ
ที่สภาทนายความในพระบรมราชูปถัมภ์กรรมการโครงการแปลและจัดพิมพ์หนังสือจัดพิมพ์เป็นภาษาไทย จีนและอังกฤษเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ทั้งนี้เพื่อให้ประชาชนได้เข้าถึงพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จากมุมมองของคณะองคมนตรี ผู้ซึ่งถวายงานโดยตรงอย่างใกล้ชิดมาอย่างต่อเนื่อง พร้อมกันนี้ได้บรรยายพิเศษเกี่ยวกับพระอัจฉริยภาพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทางศาสตร์ด้านกฎหมายด้วย ประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เปิดอาคารโรงฝึกอาชีพพระราชทานโรงเรียนราชประชานุเคราะห์
ดาวน์โหลด ไม่ต้องทำตามผม
สี่สิบเอ็ด จังหวัดยะลา วันนี้นายกองเอกดิษฐรวัชโรไทย ประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นประธานในพิธีเปิดอาคารโรงฝึกอาชีพพระราชทาน
ช้า
และเปิดการฝึกอบรมหลักสูตรการฝึกอาชีพพระราชทานรุ่นที่หนึ่งที่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์
อะไรไม่รู้
สี่สิบเอ็ด อำเภอรามัน จังหวัดยะลา ซึ่งจัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบสี่ พรรษา วันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
กา
สมเด็จพระนางพระบรมราชินีนาถ
C S H
เนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษา วันที่ สิบสอง สิงหาคม
ไป
สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา
ติดตั้ง
หกสิบ พรรษา วันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ใครจะโหลดมาครับก็โหลด ใครจะโหลด
ซึ่งศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้
ออนไลน์ฟรีก็โหลด
ร่วมกับสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานภาค สิบสอง สงขลา ศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดยะลา และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จัดทำหลักสูตรการฝึกวิชาชีพ จำนวน สาม สาขาอาชีพ ได้แก่ ช่างไฟฟ้า ช่างซ่อมรถจักรยานยนต์ และช่างก่อสร้าง ซึ่งจะเป็นประโยชน์ในการช่วยเหลือราษฎรที่เดือดร้อนจากสาธารณภัย
คุกกี้รันถ้าสมมติผมไม่ออกแล้ว
และถูกผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่
นั่นแหละอันนั้นนะผมโดนแบน
รวมถึงให้โอกาสทางการศึกษาแก่เด็กกำพร้า เด็กอนาถา ให้ได้รับการศึกษาอย่างทั่วถึง คณะบุคคลและสถาบันการศึกษาไปถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้มีพระพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ที่ศาลาศิริราชร้อยปีโรงพยาบาลศิริราชในวันนี้
ใช้ได้แล้วครับ ถ้าเราเข้าไปสี่ที
คณะบุคคลผู้แทนหน่วยงานและสถาบันการศึกษา
ก็เลยเสร็จตัวเองไง
ต่างนำแจกันดอกไม้และสิ่งของไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมทั้งลงนามถวายพระพรอาทิ
กดล็อกอิน กดนะต้องกดนะ ครับ กดล็อกอิน
ข้าราชการกำนันผู้ใหญ่บ้านอบตอพปรอสม
พิมพ์ชื่อนี้แล้วก็หนึ่งเจ็ด
และประชาชนตำบลห้วยม่วงจังหวัดขอนแก่น
สอง แปด
คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนนิคมพัฒนาสายโทจังหวัดบุรีรัมย์คณะครูนักเรียนจากโรงเรียนมานิตานุเคราะห์จังหวัดสุราษฎร์ธานีโรงเรียนวชิรบารมีพิทยจิตโรงเรียนบ้านชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชโรงเรียนคลองลานพัฒนาจินดาศักดิ์จังหวัดกำแพงเพชรโรงเรียนบ้านนิคมสร้างตนเองทานโตจังหวัดยะลาโรงเรียนวัดไซเขตจอมทองโรงเรียนชุมชนวัดเขาลำปักอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชโรงเรียนวัดหัวคุ้งอำเภอระโนดจังหวัดสงขลาโรงเรียนจตุรมิตรวิทยาคารอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น
สามเก้าศูนย์ศูนย์นะ มันก็จะได้แบบนี้ ให้เราพิมพ์ว่า C R ไม่ใช่ K
โรงเรียนไกรพักพิทยาคมจังหวัดศรีสะเกษ
E Y นะ
โรงเรียนมัธยมวาริชภูมิจังหวัดสกลนครและ
แล้วก็
โรงเรียนศรีบุญเรืองวิทยาคารจังหวัดหนองบัวลำพูคณะชุมชนเคหาแก้วนิมิตรอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี
R O O T เดี๋ยวจะบอกให้ว่าอันที่ไหน
กรรมการนักเรียนโรงเรียนสามัคคีวิสุทธิธรรมคณะครูนักเรียนโรงเรียนสามัคคีศึกษาอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังโรงเรียนหนองบัวประชานุกูลอำเภอหนองแวงจังหวัดขอนแก่นโรงเรียนภูวิทยาอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิโรงเรียนบ้านปูน้ำร้อนอำเภอหางช้างจังหวัดสุพรรณบุรีรวมถึงข้าราชการทหารจากกรมวิทยาศาสตร์ทหารบก
โอ้ ย
ก็ไม่สบาย
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะคะ
อันที่สี่อันเนี้ย
คุณวีรินทิรามาทองบอดจรัสดิฉันปีดีคุณดวงพรสวัสดีค่ะ
นั่นแหละคุณก็ดาวน์โหลดไป
สวัสดีค่ะ
คุณใช้ชื่อผมก็ได้เดี๋ยวผม ผม save save ไว้ให้
แล้วก็อวบอิ่มเหมือน
เดี๋ยวผมจะ save ไว้
นี่แหละต้นกำเนิดของอีฟวิตามินเมดิเตอร์เรเนียนไวท์เกรป
ให้นะฮะ save ยังไงวะ
น้ำองุ่นขาวผสมไฟเบอร์พร้อมชิ้นเนื้ออะโลเวรา
ไม่ต้อง save หรอก แล้วคุณก็โหลดไป
เห็นเนื้อไหม
โหลดมา
แต่สิ่งดีๆ
แล้วคุณต้องโหลดตัวตัวนี้ไม่แท้ ถ้าผมโหลดโหลดตัวตัวแท้
นะคะ
เมื่อเราเข้าไปที่เมฆอันนี้ มันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะ ถ้าเรากดอันที่สามนะ
นิสสัน X-Trail ใหม่ที่หนักน้อยลงกระดุมสี
รอ
All New Nissan X-Trail
แล้วก็กดคำว่า R O O T นะ แล้วมันก็จะมีคำสีแดงให้เรากดเข้าไปนะ ถ้าใครไม่มีคำสีแดงก็อดนะ
นวัตกรรมจัดแต่งทรงผมเนื้อรับเบอร์จากญี่ปุ่น Gatsby Moving Rubber นี้ไปวันๆ
คำสีแดงคำสีแดงนะ ไม่ใช่คำสีม่วงนะคำสีม่วงมันไม่ได้นะ สีแดงนะ
มีหลายวิธีปรับแต่งรูปหน้า ผู้เชี่ยวชาญพบนวัตกรรมกระชับผิวหน้า
ก็จะเป็นนะรูปแบบนี้ แสดงว่าใช้ได้
รู้สึกหน้าเรียวขึ้นจากยูเบนบีผิวกระชับขึ้นสามเท่า
แค่นี้แหละจบละ